เปลี่ยนของชีวิตคุณไปตลอด เพียงเสี้ยววินาทีที่คุณประนมมือด้วยใจเข้าร่วมรับพรพระจากคณะสงฆ์ทั่วโลก เพียง 9,999 ท่านเท่านั้น ที่จะได้เข้าร่วมพิธีกรรมอันศักดิ์สิทธิ์นี้ ในค่ำคืนมหามงคล คืนจันทร์เพ็ญเต็มดวง วันเพ็ญขึ้น 15 ค่ำเดือน 10 ทำไมต้องวันพระจันทร์เต็มดวง เพราะวันพระจันทร์เต็มดวง คือวันแห่งชัยชนะ วันแห่งความสำเร็จของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทุกๆพระองค์ พระสัมมาสัมพุทธเจ้า ท่านประสูติตรัสรู้และปรินิพพาน ล้วนเป็นวันที่พระจันทร์เต็มดวงทั้งสิ้น ไม่เคยมีพระองค์ไหนเป็นวันอื่นเลย เพราะฉะนั้นหากใครได้ตั้งจิตอธิษฐานในวันนี้ จะเกิดกระแสพลังบุญมหาศาล ทำให้ความปรารถนาเป็นจริงได้เร็วขึ้น สมกับที่ตั้งใจทำ วันที่ 21 กันยายนนี้ เวลา 1 ทุ่ม 9 นาทีถึง 2 ทุ่ม ร่วมพิธีผ่านทางแอปzoom เพียงไม่กี่นาที ชีวิตคุณจะได้เริ่มต้นใหม่ ในวันมหามงคล และจะทำให้ชีวิตในทุกๆวัน เป็นวันมงคลของคุณ สนใจเข้าร่วมงานกดแอดไลน์ที่ลิงก์นี้ได้เลย ชื่อไลน์รับพรพระ แล้วแจ้งชื่อนามสกุลผู้เข้าร่วมพิธีมาได้เลย
ทำไมพระพุทธเจ้าถึงต้องประสูติ ตรัสรู้และปรินิพพานในคืนพระจันทร์เต็มดวงเท่านั้น หรือแม้แต่ในยมโลกก็ยังมีวันหยุดทันทรมานเฉพาะวันพระจันทร์เต็มดวงเท่านั้น แม้สวรรค์เหล่าเทวดาจะรวบรวมรายชื่อมนุษย์ที่ทำบุญเพื่อไปประกาศอนุโมทนาในวันพระจันทร์เต็มดวง หรือแม้แต่ของศักดิ์สิทธิ์ไม่ว่าจะเป็นดวงแก้วกายสิทธิ์ คด เหล็กไหล ก็ล้วนต้องอาบแสงจันทร์ในคืนวันเพ็ญเพื่อเพิ่มอานุภาพ ทำบุญวันไหนได้บุญแรงอานิสงส์มาก วันพิเศษแบบนี้1ปีมีเพียงไม่กี่ครั้งเท่านั้น แม้แต่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าจะกี่พระองค์ก็ตาม ทรงตรัสรู้ในวันแบบนี้เท่านั้น นั่นก็คือวันคืนจันทร์เพ็ญขึ้น 15 ค่ำวันพระจันทร์เต็มดวง ท่านผู้รู้ได้บอกไว้ว่า คืนจันทร์วันเพ็ญกระแสบุญจะเชื่อมมาถึงโลกมนุษย์เป็นพิเศษ แม้แต่ในโลกแห่งวิญญาณ ยังมีเหตุการณ์บางอย่างเกิดขึ้นเฉพาะวันนี้เท่านั้น ทุกๆการทำความดีทำกุศลของเรา ไม่ใช่แค่เราคนเดียวเท่านั้นที่รู้ ยังมีอีกกลุ่มหนึ่งที่รู้และเห็นความดีของเราได้ และคอยอนุโมทนาบุญเราอยู่เสมอ นั่นก็คือเหล่าเทวาแห่งโลกวิญญาณที่อยู่ทั่วโลก โดยเฉพาะทุกคืนวันเพ็ญจะมีการประชุมของเหล่าเทวดา ถ้าใครคนไหน ทำความดีอะไรก็ตาม ไม่ว่าจะเลี้ยงดูพ่อแม่ ช่วยเหลือผู้อื่น สวดมนต์ ทำทาน ถือศีล ภาพความดีของทุกคนก็จะไปปรากฏให้หมู่เทวดาได้เห็นและอนุโมทนาบุญ ยิ่งมีคนทำความดีกันเยอะๆ เหล่าเทวดาก็จะดีใจมากๆ เพราะจะมีเพื่อนเทวดาใหม่มาอยู่ด้วยกัน นอกจากนี้ในภพของยมโลก สัตว์นรกก็จะเฝ้ารอคอยทุกคืนวันเพ็ญ เพื่อพวกเขาจะได้หยุดพักพ้นจากความทุกข์ทรมาน เฝ้ารอส่วนกุศลอยู่ตลอดเวลา ใครที่เมตตาอุทิศบุญให้พวกเขาในวันนี้ เขาก็จะได้รับบุญทันที และจะช่วยให้พวกเขาพ้นกรรมหมดกรรมได้เร็วยิ่งขึ้น ความลับความพิเศษของคืนจันทร์เพ็ญ ใครรู้แล้วก็อย่าพลาดกันเลยทีเดียว และในวันที่ 21 กันยา มีบุญมหาฤกษ์มงคล รับพรพระจากคณะสงฆ์ทั่วโลก เสริมสิริมงคลในคืนจันทร์เพ็ญเวลา 1 ทุ่ม 9 นาที มาร่วมเปลี่ยนชะตาชีวิต เสริมบุญบารมี ร่วมพิธีแค่ 60 นาที พลิกชีวีให้ดีในคืนเดียว สนใจเพิ่มเพื่อนในไลน์รับพรพระกับเราได้เลย พิเศษสำหรับผู้ที่เข้าร่วมพิธีรับน้ำมนต์คืนเพ็ญได้ฟรี จำกัดแค่ 9,999 ท่านเท่านั้น
คืนนี้เป็นคืนที่สำคัญมากๆ วันเพ็ญเดือน 10 อย่างเกจิอาจารย์ในประเทศเรา บรรลุธรรมในคืนนี้กันหลายรูป เท่าที่หลวงพี่มีหลักฐานชัดๆเลย ก็มีหลวงพ่อสดวัดปากน้ำ ถ้าบรรลุธรรมในวันเพ็ญเดือน 10 คืนนี้เป็นคืนฤกษ์ที่มีผลกับผังชีวิตชะตาชีวิตของเราเป็นอย่างมาก เพราะฉะนั้นไม่ควรปล่อยให้คืนนี้ผ่านไปเฉยๆ ควรที่จะมาร่วมรับพรพระจากคณะสงฆ์ทั่วโลกในคืนนี้ วันเพ็ญเดือน 10 คืนนี้ หลวงพี่ไม่ได้มีความรู้เรื่องดวงดาว เรื่องฤกษ์อะไรขนาดนั้น แต่รู้ว่าวันเพ็ญเดือน 10 คืนนี้เป็นคืนที่สำคัญแห่งปีมากๆ ที่มีผลต่อชะตาชีวิต ถ้ามาเติมสิริมงคลด้วยการรับพรพระ ไม่แน่ว่าอีกไม่นานโควิดในประเทศ มันจะได้หมดไปได้เร็วยิ่งขึ้น และช่องทางชีวิตต่างๆ มันจะมีการเปลี่ยนแปลง ถ้าใครมารับพรรับสิริมงคล ชีวิตมันจะสามารถพลิกฟื้นกลับมาได้เลย คือเหมือนกับว่าทุกอย่างขึ้นอยู่กับใจของเรา จริงๆแล้วใจของเราที่มีพลังใจของเราที่มารับความศักดิ์สิทธิ์จากพระรัตนตรัย อย่างคืนจันทร์เพ็ญ พระสัมมาสัมพุทธเจ้าก็ประสูติตรัสรู้ปรินิพพาน จะกี่พระองค์ก็ตาม ก็ต้องคืนจันทร์เพ็ญหมดเลย ฉะนั้นคืนนี้ไม่ควรปล่อยให้ผ่านไป วันเพ็ญเดือน 10 วันนี้คืนนี้สำคัญมากๆ ฉะนั้นให้มาให้ทุกคนสละเวลาแค่ไม่กี่นาทีให้มาเข้าซูมเพื่อมารับพรจากคณะสงฆ์ทั่วโลก แล้วก็ครั้งนี้ด้วยตัวเลขที่เป็นฤกษ์อันมงคล จำกัดแค่เพียง 9,999 คนเท่านั้น แล้วก็จะได้รับน้ำมนต์ที่ผ่านการสวดธรรมจักร 1 ล้านจบกันฟรีๆเลย เพราะฉะนั้นให้มากันให้ได้เลย คืนนี้อย่าพลาดเลย 1 ทุ่ม 19.00 น.วันนี้นะ ห้ามพลาด ร่วมงานไม่มีค่าใช้จ่าย สนใจเข้าร่วมกดลิงก์เพิ่มเพื่อนในไลน์ที่ลิงก์ด้านบนวิดีโอ แล้วแจ้งชื่อนามสกุลมาได้เลย เจริญพรคุณโยมทุกท่าน
สวัสดีค่ะสำหรับท่านใดนะคะที่เข้าซูมมาแล้วไม่ได้ยินเสียงนะคะ ให้ทำตามนี้ค่ะ อย่างแรกนะคะสำหรับลิงก์พิเศษลิงก์คลิกเดียวนะคะ ที่เข้าซูมโดยที่เราไม่ต้องโหลดแอปzoomนะคะ ลิงก์นี้เนี่ยใช้ได้กับโทรศัพท์ทุกเครื่องยกเว้น iPhone ค่ะ เพียงเรากดที่ลิงก์หรือว่ากดแถบเมนูข้างล่างในไลน์นะคะ กดเข้าไปก็จะเจอหน้าตาแบบนี้ค่ะ แล้วเราก็กดปุ่มสีฟ้านะคะ ที่เขียนว่า Join Audio by Computer ค่ะ เพียงเท่านี้ก็จะทำให้เราได้ยินเสียงนะคะ ต่อมานะคะ อย่างที่สองค่ะสำหรับคนที่มีแอป Zoom อยู่แล้วนะคะ เราก็มีลิงก์ให้เหมือนกันค่ะ เพียงกดที่ลิงก์หรือกดปุ่มเมนูข้างล่างนะคะในไลน์กดเข้าไปแล้วเนี่ยก็จะพาเข้าไปที่แอป Zoom นะคะ เราก็จะเห็นตัวเลือกนี้ขึ้นมาค่ะ ให้เราเลือก Wi-Fi or Cellular Data นะคะ เพียงเท่านี้เนี่ยก็จะทำให้เราได้เห็นทั้งภาพแล้วก็ได้ยินทั้งเสียงของงานบุญที่พวกเราตั้งใจมาสั่งสมบุญด้วยกันนะคะ
ภายในค่ำคืนนี้อาจจะเป็นจุดเปลี่ยนของชีวิตคุณไปตลอด เพียงเสี้ยววินาทีที่คุณประนมมือด้วยใจเข้าร่วมรับพรพระจากคณะสงฆ์ทั่วโลก เพียง 9,999 ท่านเท่านั้น ที่จะได้เข้าร่วมพิธีกรรมอันศักดิ์สิทธิ์นี้ ในค่ำคืนมหามงคล คืนจันทร์เพ็ญเต็มดวง วันเพ็ญขึ้น 15 ค่ำเดือน 10 ทำไมต้องวันพระจันทร์เต็มดวง เพราะวันพระจันทร์เต็มดวง คือวันแห่งชัยชนะ วันแห่งความสำเร็จของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทุกๆพระองค์ พระสัมมาสัมพุทธเจ้าท่านประสูติตรัสรู้และปรินิพพาน ล้วนเป็นวันที่พระจันทร์เต็มดวงทั้งสิ้น ไม่เคยมีพระองค์ไหนเป็นวันอื่นเลย เพราะฉะนั้นหากใครได้ตั้งจิตอธิษฐานในวันนี้ จะเกิดกระแสพลังบุญมหาศาลทำให้ความปรารถนาเป็นจริงได้เร็วขึ้น สมกับที่ตั้งใจทำ วันที่ 21 กันยายนนี้ เวลา 1 ทุ่ม 9 นาทีถึง 2 ทุ่ม ร่วมพิธีผ่านทางแอปzoom เพียงไม่กี่นาที ชีวิตคุณจะได้เริ่มต้นใหม่ ในวันมหามงคล และจะทำให้ชีวิตในทุกๆวัน เป็นวันมงคลของคุณ สนใจเข้าร่วมงานกดแอดไลน์ที่ลิงก์นี้ได้เลย ชื่อไลน์รับพรพระ แล้วแจ้งชื่อนามสกุลผู้เข้าร่วมพิธีมาได้เลย
ทำไมพระพุทธเจ้าถึงต้องประสูติตรัสรู้และปรินิพพานในคืนพระจันทร์เต็มดวงเท่านั้น หรือแม้แต่ในยมโลกก็ยังมีวันหยุดทันทรมานเฉพาะวันพระจันทร์เต็มดวงเท่านั้น แม้สวรรค์เหล่าเทวดาจะรวบรวมรายชื่อมนุษย์ที่ทำบุญเพื่อไปประกาศอนุโมทนาในวันพระจันทร์เต็มดวง หรือแม้แต่ของศักดิ์สิทธิ์ไม่ว่าจะเป็นดวงแก้วกายสิทธิ์คดเหล็กไหล ก็ล้วนต้องอาบแสงจันทร์ในคืนวันเพ็ญเพื่อเพิ่มอานุภาพ ทำบุญวันไหนได้บุญแรงอานิสงส์มาก 1 ปีมีเพียงไม่กี่ครั้งเท่านั้น แม้แต่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าจะกี่พระองค์ก็ตาม ทรงตรัสรู้ในวันแบบนี้เท่านั้น นั่นก็คือวันคืนจันทร์เพ็ญขึ้น 15 ค่ำวันพระจันทร์เต็มดวง ท่านผู้รู้ได้บอกไว้ว่า คืนจันทร์วันเพ็ญกระแสบุญจะเชื่อมมาถึงโลกมนุษย์เป็นพิเศษ แม้แต่ในโลกแห่งวิญญาณ ยังมีเหตุการณ์บางอย่างเกิดขึ้นเฉพาะวันนี้เท่านั้น ทุกๆการทำความดีทำกุศลของเรา ไม่ใช่แค่เราคนเดียวเท่านั้นที่รู้ ยังมีอีกกลุ่มหนึ่งที่รู้และเห็นความดีของเราได้ และคอยอนุโมทนาบุญเราอยู่เสมอ นั่นก็คือเหล่าเทวาแห่งโลกวิญญาณที่อยู่ทั่วโลก โดยเฉพาะทุกคืนวันเพ็ญจะมีการประชุมของเหล่าเทวดา ถ้าใครคนไหนทำความดีอะไรก็ตาม ไม่ว่าจะเลี้ยงดูพ่อแม่ ช่วยเหลือผู้อื่น สวดมนต์ ทำทาน ถือศีล ภาพความดีของทุกคนก็จะไปปรากฏให้หมู่เทวดาได้เห็นและอนุโมทนาบุญ ยิ่งมีคนทำความดีกันเยอะๆ เหล่าเทวดาก็จะดีใจมากๆ เพราะจะมีเพื่อนเทวดาใหม่มาอยู่ด้วยกัน นอกจากนี้ในภพของยมโลก สัตว์นรกก็จะเฝ้ารอคอยทุกคืนวันเพ็ญ เพื่อพวกเขาจะได้หยุดพักพ้นจากความทุกข์ทรมาน เฝ้ารอส่วนกุศลอยู่ตลอดเวลา ใครที่เมตตาอุทิศบุญให้พวกเขาในวันนี้ เขาก็จะได้รับบุญทันที และจะช่วยให้พวกเขาพ้นกรรมหมดกรรมได้เร็วยิ่งขึ้น ความลับความพิเศษของคืนจันทร์เพ็ญ ใครรู้แล้วก็อย่าพลาดกันเลยทีเดียว และในวันที่ 21 กันยา มีบุญมหาฤกษ์มงคล รับพรพระจากคณะสงฆ์ทั่วโลก เสริมสิริมงคลในคืนจันทร์เพ็ญเวลา 1 ทุ่ม 9 นาที มาร่วมเปลี่ยนชะตาชีวิต เสริมบุญบารมี ร่วมพิธีแค่ 60 นาที พลิกชีวีให้ดีในคืนเดียว สนใจเพิ่มเพื่อนในไลน์รับพรพระกับเราได้เลย พิเศษสำหรับผู้ที่เข้าร่วมพิธีรับน้ำมนต์คืนเพ็ญได้ฟรี จำกัดแค่ 9,999 ท่านเท่านั้น
คืนนี้เป็นคืนที่สำคัญมากๆ วันเพ็ญเดือน 10 อย่างเกจิอาจารย์ในประเทศเรา บรรลุธรรมในคืนนี้กันหลายรูป เท่าที่หลวงพี่มีหลักฐานชัดๆเลย ก็มีหลวงพ่อสดวัดปากน้ำ ถ้าบรรลุธรรมในวันเพ็ญเดือน 10 คืนนี้เป็นคืนฤกษ์ที่มีผลกับผังชีวิตชะตาชีวิตของเราเป็นอย่างมาก เพราะฉะนั้นไม่ควรปล่อยให้คืนนี้ผ่านไปเฉยๆ ควรที่จะมาร่วมรับพรพระจากคณะสงฆ์ทั่วโลกในคืนนี้ วันเพ็ญเดือน 10 คืนนี้ หลวงพี่ไม่ได้มีความรู้เรื่องดวงดาว เรื่องฤกษ์อะไรขนาดนั้น แต่รู้ว่าวันเพ็ญเดือน 10 คืนนี้เป็นคืนที่สำคัญแห่งปีมากๆ ที่มีผลต่อชะตาชีวิต ถ้ามาเติมสิริมงคลด้วยการรับพรพระ ไม่แน่ว่าอีกไม่นานโควิดในประเทศ มันจะได้หมดไปได้เร็วยิ่งขึ้น และช่องทางชีวิตต่างๆ มันจะมีการเปลี่ยนแปลง ถ้าใครมารับพรรับสิริมงคล ชีวิตมันจะสามารถพลิกฟื้นกลับมาได้เลย คือเหมือนกับว่าทุกอย่างขึ้นอยู่กับใจของเรา จริงๆแล้วใจของเราที่มีพลังใจของเราที่มารับความศักดิ์สิทธิ์จากพระรัตนตรัย อย่างคืนจันทร์เพ็ญพระสัมมาสัมพุทธเจ้าก็ประสูติตรัสรู้ปรินิพพาน จะกี่พระองค์ก็ตามก็ต้องคืนจันทร์เพ็ญหมดเลย ฉะนั้นคืนนี้ไม่ควรปล่อยให้ผ่านไป วันเพ็ญเดือน 10 วันนี้คืนนี้สำคัญมากๆ ฉะนั้นให้มาให้ทุกคนสละเวลาแค่ไม่กี่นาทีให้มาเข้าzoomเพื่อมารับพรจากคณะสงฆ์ทั่วโลก แล้วก็ครั้งนี้ด้วยตัวเลขที่เป็นฤกษ์อันมงคล จำกัด